คริสเตียนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าเพราะเราถูกแต่งตั้งเป็นปุโรหิตหลวงของพระเจ้า สวัสดีพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Bible Today นะครับพระคำวันนี้วันนี้สิ่งที่อยากจะหนุนใจพี่น้องครับและเคลียร์กันให้ชัดเจนก็เกี่ยวข้องเรื่องการอธิษฐานแล้วเราเป็นปุโรหิตหลวงของพระเจ้าเรามีสิทธิ์ที่จะอธิษฐานทูลขอทุกสิ่งจากพระเจ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นลูกแห่งความสว่าง วันนี้มาดูอย่างน้อยสามข้อด้วยกันนะพี่น้องที่อยากหนุนใจพี่น้อง ที่ยืนยันว่าเราเป็นปุโรหิตหลวงของพระเจ้าและตำแหน่งนี้สำคัญมากเราถูกแต่งตั้งโดยตรงนะครับที่มาจากพระเจ้าไม่ใช่มนุษย์แต่งตั้งเราแต่เราถูกเลือกโดยพระเจ้าและพระเจ้าแต่งตั้งเรา ในพระธรรมหนึ่งเปโตรพี่น้องครับดูด้วยกัน หนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่เก้านะฮะผมใช้พระพีนะหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะฉบับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งกล่าวว่าแต่ทั้งหลายเป็นชาติที่พระองค์ทรงเลือกไว้แล้วเป็นพวกปุโรหิตหลวงชัดเจนนะครับเป็นประชาชาติบริสุทธิ์เป็นชนชาติของพระเจ้าโดยเฉพาะเพื่อให้ท่านทั้งหลายประกาศพระบารมีของพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกท่านทั้งหลายให้ออกมาจากความมืดเข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับ เข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์เราเป็นลูกพระเจ้าพระเจ้าเราเป็นพระเจ้าที่อัศจรรย์เดี๋ยวนี้คริสเตียนทุกคนต้องมีประสบการณ์กับการอัศจรรย์ของพระเจ้าและวิธีที่ทำเราพี่น้องครับเข้าสู่การอัศจรรย์ก็คือเราต้องอธิษฐานด้วยตัวเราเองวิงวอนต่อพระเจ้าพี่น้องครับแต่การอธิษฐานต่อพระเจ้าเป็นเหมือนการถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้าสิ่งที่สำคัญคือพี่น้องครับเครื่องบูชาต้องบริสุทธิ์เครื่องเครื่องบูชาต้องไม่มีมลทินบาปเดี๋ยวนี้เมื่อเราพูดออกมาจากปากทุกอย่างนั้นออกมาจากใจใจของเราเองก็ต้องสะอาดและบริสุทธิ์วันขั้นตอนที่สำคัญคือเราทุกคนต้องอธิษฐานสารภาพบาปของเราก่อนก่อนที่เราทูลขอสิ่งอื่นๆนะครับจำให้ดีนะฮะเราต้องเคลียร์ตัวเราก่อนเพราะว่าชีวิตเริ่มต้นจากใจถ้าใจยังอยู่กับความบาปและอธิษฐานนะออกมาจากปากมาจากใจใจก็นะนำคำอธิษฐานออกมาจากปากเป็นความบาปนะเมื่อคำอธิษฐานเรามีความบาปปะปนพระเจ้าจะไม่สดับเลยทำไมผมต้องพูดประโยคนี้เพราะมีข้อคัมภีร์ยืนยันชัดเจนนะครับ ดูด้วยกันในสดุดีนะพี่น้องสดุดีนะฮะบทที่หกสิบหกข้อที่สิบแปดกล่าวว่า สดุดีบทที่หกสิบหกข้อที่สิบแปดนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับถ้าข้าพเจ้าได้บ่มความชั่วไว้ในใจข้าพเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าคงไม่สดับชัดเจนนะฮะ ผู้เขียนสดุดีมั่นใจพี่น้องครับว่าถ้าเขาเองทำบาปต่อพระเจ้าและไม่สารภาพบาปต่อพระเจ้าคำอธิษฐานคำวิงวอนที่ทูลขอต่อพระเจ้าก็คงจะโมฆะทันทีวันนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องทุกคนนะครับผมเข้าใจครับทุกคนมีปัญหาหลากหลายนะครับที่อธิษฐานวิงวอนทูลขอการช่วยเหลือการช่วยกู้ที่มาจากพระเจ้าแต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้ทุกคนได้สังเกตในสิ่งที่พระเจ้ามีพระประสงค์คือพระเจ้าต้องการเครื่องบูชาที่พระองค์ทรงพอพระทัยเหมือนที่พระเจ้าติงคาอินใช่ไหมครับพระเจ้าชมเชยนะเครื่องบูชาของอาเบลฉันใดฉันนั้นเป็นนี้พี่น้องครับขณะที่เราจะวิงวอนทูลขอความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าต้องการใจที่สะอาดเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าเมตตาชำระจิตใจของเราเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ควรทำในฐานะเป็นปุโรหิตปุโรหิตต้องมีใจที่สะอาดเมื่อใจสะอาดคำพูดก็สะอาดคำอธิษฐานก็สะอาดพี่น้องครับและพระเจ้าก็พอพระทัย มาดูข้อหนึ่งพี่น้องครับในข้อที่ยากอบบทที่ห้าข้อที่สิบหกนะครับบอกว่าเหตุฉะนั้นทั้งหลายจงฮะสารภาพบาปต่อกันและกัน และจงอธิษฐานเผื่อกันและกันเพื่อทั้งหลายจะพ้นโรคภัยคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผลชัดเจนไหมฮะข้อนี้นะฮะเราต้องอธิษฐานสารภาพบาปซึ่งกันสมมุติว่าในห้องนี้นะฮะมีการอธิษฐานนะครับมีพี่น้องมุดสิบคน ผู้นำนะครับก็ต้องนำพี่น้องทุกคนพี่น้องครับสำรวจจิตใจตัวเองอธิษฐานสารภาพนะความผิดบาปทั้งหมดเหมือนเวลาผมประกอบพิธีสีมาสนิทก็เช่นเดียวกันพี่น้องครับผมก็ต้องบอกพี่น้องที่ประชุมทั้งหมดพี่น้องครับที่ทุกคนจะต้องถ่อมใจลงพี่น้องครับและอธิษฐานสารภาพความผิดบาปทั้งหมดนะครับก่อนที่เข้าร่วมพิธีสีมาสนิท เพราะอะไรครับเพราะพีก็เตือนว่า เราทุกคนทำบาปต่อพระเจ้าใครที่บอกตัวเองไม่มีบาปเลยพระพีบอกก็ลวงตนเองสัจจะไม่มีอยู่ในผู้นั้นเลยวันนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องครับเราเองเป็นปุริก็จริงแต่ปุริต้องมีใจที่สะอาดมีชีวิตที่บริสุทธิ์และเมื่อปุริมีใจที่สะอาดบริสุทธิ์เครื่องบูชาที่ปุรินำมาถวายกับพระเจ้าก็เป็นเครื่องบูชาที่ปราศจากมลทินบาปพระเจ้าก็พอพระทัยเมื่อพระเจ้าพอพระทัยนะฮะเขาก็อธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันเห็นไหมครับเพื่อทั้งหลายจะพ้นโรคภัยคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมนั้นมีพลังทำให้เกิดผลวันนี้พี่น้องครับใช่ครับเราเป็นผู้ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้า เรามีสิทธิ์ที่อธิษฐานกับพระเจ้าทุกหัวหัวข้อก็ว่าได้พี่น้องครับไม่ว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องสุขภาพร่างกายหรืออธิษฐานเผื่อผู้อื่นอธิษฐานเผื่อรัฐบาลเผื่อเผื่อประเทศชาติอื่นๆก็แล้วแต่แต่สิ่งแรกพี่น้องครับที่ต้องทำทุกคนฮะ ขอให้เราอธิษฐานสารภาพความผิดบาปของเราให้มั่นใจว่าเราไม่บ่มความบาปไว้ในใจพี่น้องครับจากนั้นเราก็อธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าพระคัมภีร์ยืนยันนะครับว่าคำอธิษฐานเราจะมีพลังก็ต่อเมื่อจิตใจภายในนั้นไม่มีความบาปบ่มเก็บไว้นะครับวันวันนี้ก็อยากสอนอยากแบ่งปันอยากหนุนใจซึ่งกันและกันพี่น้องครับเอาละครับพี่น้องครับอย่างน้อยพระคัมภีร์สามข้อวันนี้ก็จะเป็นข้อคิดสำหรับพี่น้องอีกหลายๆคนนะครับที่บอกอธิษฐานมาตั้งนานทำไมพระเจ้าไม่ตอบเลยพี่น้องครับเราข้ามขั้นตอนแรกไปหรือเปล่าก็คืออะไรครับอธิษฐานสารภาพบาปของเราก่อนที่เราจะอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าอย่างที่บอกไว้เมื่อใจข้างในสะอาดบริสุทธิ์ทุกอย่างที่ออกจากปากออกมาจากใจคำอธิษฐานเราก็จะเป็นที่โปรดปรานเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าเอเมนพี่น้องและพี่น้องครับกลับมาพบรายการ Bible Today ได้ใหม่ในตอนต่อไปครับแจ้บอลครับพี่น้องครับสวัสดีครับ